Polestar 5 ต้นแบบรถยนต์ไฟฟ้าชาร์จโคตรไว สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใน สิบ นาที สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
Polestar นะครับจับมือกับ StoreDot เผยโฉมรถยนต์ต้นแบบ Polestar 5 ที่มาพร้อมด้วยเทคโนโลยี Extreme Fast Charging เอ็กซ์ เอฟ ซี สามารถชาร์จจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาเพียง สิบ นาทีเท่านั้น รายละเอียดจะเป็นยังไง มาติดตามชมกันครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
Polestar นะครับ แบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าสมรรถนะสูงในเครือ Geely ชายคาเดียวกับแบรนด์รถยนต์หรูสัญชาติสวีเดนอย่าง Volvo ได้ทำการเผยโฉมรถต้นแบบ Polestar 5 ที่ติดตั้งเทคโนโลยีชาร์จด่วน Extreme Fast Charging หรือ เอ็กซ์ เอฟ ซี นะครับ ควบคู่ไปกับแบตเตอรี่ขนาดความจุ เจ็ดสิบเจ็ด กิโลวัตต์ ที่ใช้เซลล์แบบ Silicon Dominant นะครับ ซึ่ง Polestar ระบุว่าสามารถเพิ่มความจุได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ขึ้นไปครับ เทคโนโลยี เอ็กซ์ เอฟ ซี นะครับผม ช่วยให้ Polestar 5 สามารถชาร์จด้วยกระแสไฟอัตราคงที่เริ่มต้นตั้งแต่ สามร้อยสิบ กิโลวัตต์ และเพิ่มสูงสุดถึง สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์ ในช่วงท้ายของการชาร์จนะครับ จึงสามารถเพิ่มระยะทางการขับขี่ได้มากถึง สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ในระยะเวลาเพียง สิบ นาทีเท่านั้น จุดเด่นสำคัญของเทคโนโลยีชาร์จด่วนแบบ เอ็กซ์ เอฟ ซี นี้นะครับ ก็คือสามารถใช้งานร่วมกับโครงสร้างพื้นฐานระบบชาร์จไฟแบบ ดี ซี ได้ในปัจจุบันนะครับ โดยอนาคตอันใกล้จะมีการนำเอาเครื่องชาร์จไฟที่สามารถปล่อยกระแสไฟได้มากกว่า สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์มาใช้งานอย่างแพร่หลาย นั่นหมายความว่าผู้ขับขี่จะใช้เวลาหยุดชาร์จสั้นลงจากเดิมที่ใช้เวลาราวๆ สามสิบ นาที ก็จะเหลือเพียง สิบ นาที ใกล้เคียงกับระยะเวลาของการเติมน้ำมันของรถสันดาปในปัจจุบันแล้วครับ อย่างไรก็ดีนะครับ Polestar ยังไม่มีกำหนดที่แน่ชัดว่าจะนำเทคโนโลยีชาร์จด่วนดังกล่าวมาใช้กับรถที่วางจำหน่ายจริงเมื่อใดนะครับผม ยังไงก็ต้องคอยติดตามข่าวสารนี้กันเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมนำมาฝากกันครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ
Someday. Each every time.